ไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลง นวมกับ แฟนเพจของเรานะครับผม เดี๋ยวไม่มาไหนครับเนี่ย มาไหนครับ บางบอนใกล้ๆนี่เองนะผม โอเค หนึ่งยกก่อนนะผม3 นาที
แยก ชก แยก ชก แยก แยกแยกแยกปล่อยปล่อยปล่อยชก แยก ชก แยก แยกแยกปล่อยปล่อยปล่อยทั้งคู่ชก แยกแยกปล่อยปล่อยปล่อยชก แยก ชก ปล่อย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  ชก30 วิ แยกแยกปล่อยปล่อยปล่อยชก
ก็10 วิแล้วบอก
ปล่อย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  แยกชก ผัดกันนะ
10 วิ
แยกแยกแยก
หมดเวลาครับ
หมดเวลา
สนุก เหนื่อยครับผมไม่ได้นอน แต่เขาก็ใช้ได้ครับเขาก็ดีครับผม เก่งเก่ง
แยกก่อนใจเย็นค่อยๆแยกไปแยก ชก
นาทีสุดท้ายครับ
สวัสดีคนดู4,500,000 400,000 คนด้วยครับ
เอาพี่บอมต่อยท้องปีเตอร์เดนแมนด้วยครับอันนี้
30 วิ
อุ้ย
10 วิ 2 1หมดเวลาครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาทิชชู่เช็ดเลือดด้วยนะ
เอาพ่อไปแหละ พ่อไปแหละ พ่อไปแหละ
โอเคครับก็จบไปแล้วครับผมเมื่อกี้ก็ มี ชาวโซเชียลดีกว่านะครับผม มาลงนวมด้วย2คนนะครับ อ่ะใครอยากลงนวม พวกเรารับหมดครับ รอบอ่ะเดี๋ยวก่อนรอบนี้ผมไม่ได้เจอคนเดียว ผมลงด้วยถ้าลงนวมอ่ะลงนวมผมได้หมด นะแต่ต่อยท้อง
นี่บอกเขาเนี่ยว่าอย่าไปอินกับโซเชียลเขาตอบอะไรมานี่โอ้โหแบบทั้งคืนไปนั่งตอบไปสู้โซเชียลจริง
ไม่รู้อะ เอามาจนได้อะใครไม่ด่าผมผมเรียกมาจนได้อะบอกเลยไอ้ต่อยท้องอะเขาเจ็บคนเดียวนะแต่ลงนวมผมได้หมด
ๆโอ้โห
แต่ถอยท้องไม่สู้ต่อยท้องมาต่อยเขาถ้าลงนวมแต่ผมลงด้วยมานะใครอยากจะเจอ ทักมา
โอเคครับก็เป็นกิจกรรมระหว่างลูกเพจกับแฟนเพจกับอะไร สนุกสนุกกันไปครับผม
อ่ะเนี่ย ผมก็ห้าวแต่คุณก็คอยซับมาดผมตลอดเลย โอ้โห
<laughs> ต้องเบรกหน่อยเหยียบเบรกให้เขาหน่อยโอเคครับผม
โอเคครับผมใครจะมาเล่นมาลงนวมครับอันนี้ใครจะมาเล่นมาลงนวมมาเอาประสบการณ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเรารับมือเอง นะ